สวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้อยู่ในเกม Free Fire นะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ไฟฟิลเตอร์ด้วยครับแล้วไปเล่นกันเลย ตอนนี้1-1กับพี่อเล็กอยู่นะครับ โอ้ตื้อจะบอกอะไรให้นะ ตอน1-1กับใครนี่ใช้เวลานานมาก โอ้เมื่อวานก็1-1กับพี่ต่อต้องมาเจอกับพี่อเล็ก ฝากเกมฟิลเตอร์ด้วยครับ มา โอ้ลืมซื้อไอโอเลย โอ้ดีนะไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเตอร์ลาก เฮ้ยมีคนดูด้วยอ่ะ มีคนดูด้วยอ่ะ หัวแตก
First blood.
ว่าเนี่ยล่ะกระโดดยิงเข้าหัว โอ้โห โอ้ลืมซื้อไอ้บอกก็ไม่เป็นไร ซื้อปืนอะไรดี จริงๆอ่ะเตอร์ใช้แค่ MP500 ก็ชนะแล้ว ปาลุย เตอร์ใช้แค่ MP500 เตอร์ก็ชนะเขาได้แล้ว อุ้ยเข้าหน้าเตอร์เลย อุ้ยไม่โดนไปนัดหนึ่ง แต่นั้นอ่ะ โอ้โห โอ้โห แต่แรงเขากากนะถ้าจะบอกให้เหียเขาเล่นเขากากนะ เขาเอาไอดีใครมาเล่นก็ไม่รู้ ขอบคุณครับ มีคนดูด้วยอ่ะเขาเอาเพื่อนเขามาเป็นคนดูปะเนี่ย โอ้ แรงกากแต่ก็เล่นเก่งเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ธรรมดานะจะบอกให้ กระโดดนั่งตั้งไอวอ หุ้ยเธอชอบกระโดดมาก ข้างหลังเราอุ้ย อะไรเนี่ย อุ้ยอุ้ยตั้งผิดตั้งผิด โอ้อย่าไปประมาท คุยโดนไปนัดนึง โอ้ อุ้ยอุ้ย แตก
First blood.
เป็นไงล่ะแตกไปเดซี่นั่งไหน ขอได้ครับ AK ธรรมดานะเนี่ย มาเตอร์ต่อให้เขาเตอร์ต่อให้ใช้ AK ธรรมดาเลย หุ้ย เกือบโดนเกือบโดน ตั้งระวังก่อน อุ้ย อุ้ยอุ้ยทำไมมันไปโดนขา อุ้ยโดนไปหนูนะเจ็บนะนั่นน่ะ โอ้โห โอ้ไม่ธรรมดา โอ้เตอร์รู้แล้วว่าจะเล่นปืนอะไรดี เดี๋ยวดูทุกคน ผมจะใช้ปืนนั้น MP40 เลยใช้ปืนช็อต เตอร์ต้องใช้ปืนนี้ เขาน่าจะโกรธนะที่เตอร์ยิงเข้าหัวตาแรก วันนี้ แต่เตอร์ยิงหัวใช่ไหมกระโดดยิงหัวแตก ยิงขาเขาไม่ว่าหรอกแต่ยิงหัวเขาว่า เอาเห็นหัว ยิงขาไม่โกรธแต่ยิงหัวโกรธ เฮ้ยยิงหัวไม่โกรธแต่ยิงขาโกรธ วู้เสียวมากเขาเล่นโหด เขายิงแต่หัวนะเอ้ย อุ้ยอีพูดเยอะเกินไปเจอเลย อุ้ยเขาเห็นแล้วแล้วก็เห็นเขา เขาใช้ โอ้โห แตก
First blood.
เป็นไงล่ะเขาใช้ซองควงเตอร์เขาใช้ซองควงเตอร์เกือบแตก แต่ไม่ต้องแปลกใจพุตเตอร์โหด เย้ชนะแล้ว ตอนนี้3-2อุ้ยอะไรกันเนี่ย เขาเก่งจัดๆเขาหลบทางเดียวเดี๋ยวเขาต้องดันสินะ หุย หัวแตก โอ้เขาเล่นปืนโกง6 โมงครับเอา เขาเล่นปืนช้าแต่เตอร์เล่นปืนเบาเบา อ้าวหุย โอ้จี เขาเล่นซองควงเตอร์เล่นซองยาว มันไม่เพกันหรอก เอาเขาโดนขังไปน่ะ หัวแตก เป็นไงล่ะอยากมาลองดีกับคนเล่นเก่งซะอย่างนั้น ไอ้ครับ ถ้าเขาเพเตอร์ก็ไม่ว่าไงแล้วล่ะ เขาเล่นซองควงเตอร์เล่นซองยาวนะเขายังใช้ซองควงอีกเหรอ จังหวะเขาได้จริงๆแต่ว่าจังหวะเตอร์นี่ไม่ได้เลย ไอ้จังหวะเตอร์ได้จังหวะเขานี่สมบูรณ์มาก ที่จะเป็นจังหวะอุ๊ย เขารู้ได้ไงเนี่ย เขาเห็นเตอร์แล้วอ่ะเขาเห็นเตอร์ ตั้งไอ้วะ อุ้ย ทำไมล่างไม่โดน ล่างไม่โดน ลากไม่โดน โอ้โหไม่ติด ไอ้ลืมไปที่ใช้500แตก อีกตาเดียวคือต้องชนะเลยนะ อย่าคู่จะได้แล้ว โอ้ถึงเขาจะตีหัวคมก็ตามอ่ะนะถึงเขาอาจจะเล่นเป็นมุมอ่ะ แต่ต้องก็ชนะเขาได้สบายสบาย ไม่ต้องพูดเยอะ ตั้งแต่ออกครั้งนี้แล้วกัน จริงด้วยเป็นที่เตอร์บอกจริงด้วย เขาไม่กล้าออกมาหรอก ฮันนอมีเป็นแอบมาแอบบอกแอบบอกเฮ้ย อุ้ยเจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะ เฮ้ยเอาเมียก่อน อุ้ย ฮะ อุ้ย โอ้อาศัย ออกมาดิ แน่จริงก็ออกมาดิ ออกมาสู้กันดิ อุ้ย อู้ เอา ชนะ เตอร์ชนะเย่เย่เย่ ผมมีด้วยครับนี่เนี่ย เย้สุดท้ายผมก็ชนะเขาได้แต่ชิวๆ อะไรกันครับเนี่ยชนะเฉย ถึงเขาตอนเล่นเป็นจังหวะนะ